สวัสดีครับน้องๆช่วงนี้ ตั้งแต่เดือน ไปปลายเดือน กุมภา ไปมาจนถึงเดือน มีนาจะสิ้นเดือนแล้วแต่ว่าช่วงนี้ที่น่านเนี่ยจะควันเยอะ เพราะว่าชาวไร่ชาวสวนเขาก็เผาไร่เตรียมลงปลูก พืชปลูก ผักปลูกอะไรของเขานั่นแหละ แต่ปีนี้สถานการณ์จะรุนแรงมากเพราะว่า ป่านนี้ ปีที่แล้วเนี่ยจะมีฝน แต่ว่าปีนี้พอฝนทิ้งช่วงนะควันก็จะเยอะมาก แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะจังหวัดน่านนะก็ทุกที่ แต่ที่เนี่ยปีนี้จะนาน ปกติเนี่ย ที่เนี่ยเขาจะมีการประกาศ ให้ หยุดเผาไร่ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ไปจนถึง นู่นละ 15 เมษายน แต่ว่าชาวไร่บางกลุ่มบางพวกเขาก็ยังเผากันอยู่อ่ะมันก็เลยทำให้ควันคละคลุ้งไปหมด นะก็ เราจะเห็นที่เขาประกาศกันตั้งจังหวัดต่างๆมันก็ไม่ใช่แค่ควันที่เกิดจากการเผาอย่างเดียวนะมันก็เกิดควันที่เกิดจากโรงงานที่เกิดจากอะไรด้วยแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่า ควันนี้มันลอยคละคลุ้งมาจากเพื่อนบ้าน ประเทศเพื่อนบ้านด้วยหรือเปล่า แต่ทุกคนก็ต้องระวังกันเองนั่นแหละก็คือถ้าไปออกจากบ้านก็ใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยป้องกันไว้อย่างเงี้ย กิจกรรมต่างๆที่เราเคยทำอย่างเช่นการขี่จักรยานการออกกำลังกายช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำนะ เพราะว่าบางทีก็ถ้าควันเยอะๆเขาก็เหมือนจะ บางคนก็ไม่ชอบนะแต่ว่าบางคนก็ทำให้เหนื่อยง่ายอะไรเงี้ย ก็หยุดกิจกรรมพวกออกกำลังกายกลางแจ้งพวกนี้ไปก่อนนะจนกว่าจะสถานการณ์จะดีขึ้น เราจะไม่พูดแล้วว่า มันถูกมันผิดยังไงแต่ว่ามันเป็นความรับผิดชอบ ส่วนตัวรับผิดชอบของสังคมของแต่ละคนนะ อย่าง ในคลิปเนี้ยเมื่อก่อนนี้เราถ้าเป็นธรรมดานี่เราจะเห็น ถ้าอากาศใสๆนะฝนตกแล้วเราก็จะเห็นเทือกเขา ดอยภูคาชัดเจนแต่ตอนนี้มันก็ไม่เห็นแล้วเพราะมันจะมีหมอกจะมีควันไม่ใช่หมอก มันก็จะมีควันปกคลุมคละคลุ้งเห็นไหมก็จะไม่เห็นเลย นะ สถานการณ์ก็รุนแรงเหมือนกันนะ ก็เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยถ้ามาเดินตรงนี้ขี่จักรยานผ่านตรงนี้ก็จะ ใสแหนวเลยโอ้โหเห็นดอย เห็นภูเขาสลับซับซ้อนแต่ตอนนี้ก็เห็นเป็นเมฆหมอก ครึ้มไปหมดนะ ถ้าใครขี่รถไม่ใส่แว่นตาก็อาจจะแสบตานิดๆแต่ทางการเขาไม่ได้ละเลยนะเขาก็ ประกาศนี่แหละชาวบ้านชาวช่องแต่บางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อแต่บางคนก็ไม่เผาบางคนก็ยังเป็นนิสัยเดิมอยู่อะไรเงี้ยมันก็ธรรมดาก็ป้องกันตัวเองกันไปแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรกันแต่ว่าต้องทำให้ทุกคนตระหนักเห็นถึงอันตรายของฝุ่นควันต่างๆนะ ก็ ต้องตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อตนเองต่อสังคมนะบางทีเราคิดว่า เอ้ยก็ฉันต้องทำมาหากินนะแต่ว่ามันก็ใช่นะแต่ทำมาหากินมันต้องไม่เดือดร้อนผู้อื่นด้วยไง ใช่ไหม ก็ฝากกันไว้นะครับอันนี้เราก็ไม่อยาก จะพูดเยอะเพราะว่าบางทีมันก็อาจจะกระทบ ต่อหลายๆคนก็ ว่ากันไปนะครับ ก็หลีกเลี่ยงได้ช่วงนี้ใครที่ออกกำลังกายหรือว่ากลางแจ้งอะไรก็งด นะปั่นจักรยานอยู่บ้านหรือทำอะไรที่อยู่ในบ้านที่ไม่มีฝุ่นควันก็อาจจะช่วยได้ระดับหนึ่ง นะครับ ก็วันนี้ลุงวันก็ ไปก่อนนะครับแค่นี้มาเล่าสู่กันฟังเฉยๆไม่ได้บ่น ไม่ได้ตำหนิติเตียนใครแล้วกันก็มันอยู่ที่ความรับผิดชอบ นะครับอยู่ที่จิตสำนึก นะครับ ก็วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ